เห็นไอ้จ๊อบพายเรือคายักก็รู้สึกสนุกดีว่ะน่าจะสนุก
ก็หนุกดีนะแต่มันเหนื่อย แค่นั้นแหละมึงเอ้ยขี่ไว้แล้วแบบอ้าวโอเคหมดละไหนก็คือมันเหนื่อยอยู่แล้วอ่ะก็เลยปล่อยเลยตามเลยก็ได้วะ
นี่โคตรสวยอะ
สามชั้นปุ๊บโหได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นเลยแบบตุบตับแรงมาก
ใจสั่น กูวิ่งเลย ถนนนี้เราคล้องว่ะ
กินอิ่มนอนอุ่นทำให้เราพร้อมที่จะลุยต่อในพรุ่งนี้แล้วครับ
ตรงข้ามโรงแรม
ถึงว่าในนี้เหรอที่ไปทางไปเชียงแสน
เขาเชียงแสนเนี่ยมันไปถึงสามเหลี่ยมทองคำเลย ดอยสะโง้เชียงแสนของจ๊อบอ่ะ
หมายถึงว่ามื้อเช้านี่หรือมื้อเที่ยง หมายถึงมื้อเช้าหรือมื้อเที่ยงอ๋อ
ที่มันลอดอุโมงค์ แล้วก็จะผ่านอีกไฟแดงเดียวแล้วก็ผ่านสองไฟแดง
เคยเห็นฝั่งนู้นเขาที่เขาแบบ
จำง่ายๆคือ ผ่านไปสองไฟแดงลอดอุโมงค์เสร็จแล้วผ่านสองไฟแดง แล้วสุดถนนมันจะเป็นไอ้ สามแยกเลยอ่ะเขียนว่าไปเชียงแสน
เมื่อคืนแล้วตอนคืนนั้นก่อนต้องบอกกันว่าคืนนั้น พ่อก็บอกว่าเนี่ยถ้าจะไป ตลาดตอนเช้าเนี่ยมันควรไปกันตั้งแต่ เช้าเลยเพราะว่าตลาดมันไวเร็ว
ตื่นเช้ามา คือผมมา6 โมงแล้วก็ออกไปตลาด ใกล้ๆแหละไปซื้อของกินแล้วมากินกัน
เช้ากาโคตรดี เนี่ย ตลาดจ๋าข้ามาแล้ว
ซึ่งตลาดมันอะเป็นตลาดนัดตลาดสดเนี่ยจะเป็นพวกอาหารเช้าแล้วก็มีพวกข้าวเหนียวมี น้ำเต้าหู้บาฮังโกอะไรเงี้ยตอนเราไปถึงอะ เราก็เดินไปจอดรถแล้วก็เห็นผู้คนเดินเยอะๆนะ มุ่งไปที่ร้านแรกเลยข้าวเหนียวไก่เราก็เดินเข้าไปแล้วก็บอกป้าป้าครับเอาอะไรนะหมูทอด
เต็มนะครับแม่
เราไม่รู้ว่ากล่องเนี่ยมันขนาดเท่าไหร่เราก็เลยว่าเอาใส่ให้มันเต็มเนี่ยครับ ป้าเขาก็ประมาณโลนึงไม่ลูกโลนึงโลนึงน่าจะได้นะอะไรเงี้ยซึ่งกล่องไม่ได้ใหญ่มากมันแบบมันประมาณนี้ก็ยื่นให้เขาไปป้าเขาก็โปะเข้ามาโลนึงอะไรก็พูนเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เอายัดยัดยัดแล้วเขาไปชั่งเอากล่องไปชั่งเสร็จปุ๊บอ้าว ตอนแรกโลไม่ถึงมั้งตอนแรกไม่ถึงโลนึงป้าเขาก็เลยบอกว่าอ่ะ เติมเข้าไปอีก ลูกเขาก็เลยยื่นให้เนี่ยเอาย่าแม่เอาอีกเอาอีกนิดนึงใส่อีกนิดนึงอันนี้โลครึ่งเลย
โอเคตื่นเช้าวันที่3ปุ๊บเราไปถ่ายวีโอเล็กๆน้อยๆที่ตลาดแถวแถวบ้านพี่จ๊อบต่อจากนั้นเราก็ซื้อข้าวซื้อของมากินที่บ้าน
เดี๋ยวกินข้าวเหนียวนะเดี๋ยวก็ง่วง
หลับบนรถเลยนะ
ตั้งแต่7 โมงอ่ะกลับมา7 โมงเกือบ8 โมงแล้วกินข้าวอะไรเสร็จก็จะทำไปเสร็จแพ็คของไว้ประมาณ10 โมงแล้วออกบ้าน10 โมง
เติมพลังงานให้กับร่างกายจนเต็มแล้ว เราก็ พร้อมที่จะออกเดินทางต่อ ไปน่าไม่แน่ใจว่าไปถนนเส้นอะไรแต่ว่าออกไปทางถนนสนามเลียบสนามบินทางสนามบินของ Chiang Rai เนาะแล้วก็ตรงไปเรื่อยแล้วมันจะเจอสามแยกให้เลี้ยวไปทางเชียงแสน
คือต้องมาสัมผัสอะเออ ดีอะ รู้สึกว่าโลกมันกว้างขึ้นเยอะเลย เห็นแม่น้ำเห็นอะไรเงี้ย
เป็นเหมือน new map เหมือนเดิมเลยผม new map เหมือนเดิมคือเป็น map ที่ไม่เคยเห็นอะ แต่วันนั้นอะวันที่ไปตอนนั้นอะคือเย็นกว่าเมื่อวานเพราะว่าเหมือนฝนมันเพิ่งตกเนาะแล้วแดดมันก็มีแต่ว่าแดดมันก็แบบ ไม่ได้ร้อนมากรู้สึกขี่มันเย็นสบายๆ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรากำลังออกจากตัวเมือง Chiang Rai แล้วก็เดี๋ยวจะไปเชียงแสนนะคะ
วันนี้เป็นวันที่3ของการเดินทางเนาะ
ใช่แล้ว
ใช่
ซึ่งเราก็ยังคงเป็นคนง่วงเหมือนวันแรกที่เราง่วง <laughs> จนตอนนี้ เราไปทำอะไรไม่รู้เนาะที่เชียงแสน
ไปสามเหลี่ยมทองคำ
อ๋อเออใช่ไปแวะ จริงๆมันแวะหลายที่อ่ะ คือตอนนี้จำไม่ค่อยได้อ่ะ เดี๋ยววางแผนอีกทีนึง
แล้วเราก็ไปจอดอยู่ที่ที่หนึ่งมันเป็นถนนเส้นตรงๆยาวๆเนี่ยจำถนนชื่อถนนทางหลวงไม่ได้แล้วเราก็จอดเสร็จปุ๊บเราก็จะแวะถ่ายโดรนใช่ไหมตรงนั้นมันจะสวยตรงที่ว่า ขับมันไกลมากอะทางมันไกลแบบทางตรงๆไกลๆเลย
นี่คืออะไรก่อนแวะร้านกาแฟเหรอ
ก่อนแวะร้านกาแฟก็คือถ่ายรูป <laughs> เซลฟี่กัน เซลฟี่
ขับรถเจอวิวสวยๆอีกแล้ว แต่ว่าเราอ่ะไม่มีกล้องใหญ่เอาไว้อัดวิดีโอ เราก็เลยเอามือถืออัดไปก่อน
แวะร้านกาแฟ ม่อนกระถางแวะพักกินกาแฟเติมพลังกันสักหน่อยก็ยิงยาวต่อ ไม่ใช่หมายถึงแบบว่าตอนที่บินโดรนเสร็จแล้วกูจะขึ้นรถขับไปหามึง
แล้วรถเอียง
แล้วกูรถมันเอียง
อ๋อมึง
ก็กูก็เลยดึงไว้เงี้ย
เตะขาข้ามมาอะไรข้างที่เตะขาไปเนี่ยคือมันเอียงลงไป
รถมันเอียงมาเลยมันก็ตั้งขาตั้งเดียวแล้วมันก็เอียงมาแล้วกูก็ดึงแพะ
ดูดิ เฮ้ยเอาให้กล้องกันนะ
เสื้อ95 บาทกู
ขาดแล้วครับ
มาสแตงอ่ะเป็นม้า เสียงตะบันม้า
ตอนนี้เราแวะร้านกาแฟกันแป๊บหนึ่ง หาอะไรกินแก้ง่วงซะหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะวางแผนว่าจะไปไหนต่อ
คือดูดีมันเหมือนเราเป็นตัวละครตัวละครเกมสักตัวหนึ่งใช่ไหมที่แบบ ออกไปผจญภัยแล้วก็เปิดแบบที่เป็นดำๆอ่ะ ซึ่งปกติแล้ว ตัวนี้เองก็คือแบบว่า ไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยู่แล้วเอาจริงไม่เคยมา เลยเราได้ยินแต่แบบคนอื่นพูดกันเล่ากันแบบนี่มาประสบการณ์เองมา เขาเรียกอะไรมาสัมผัสเอง มาดมเอง รู้สึกดี
ผมต้องอัดครีมกันแดดให้ตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่า 2 วันที่ผ่านมานี้รู้สึกว่าตัวเอง ผิวไหม้โคตรๆเลย
เดี๋ยวเราจะไปแวะ พวกพระธาตุอะไรเงี้ยไปแวะสามเหลี่ยมทองคำพิพิธภัณฑ์ เราก็จะมีอินเสิร์ตสวยๆให้ทุกคนดูนะคะ แต่ตอนนี้เราห่างจากมอเตอร์ไซค์ ทั้งสองคันมาได้สัก ระยะหนึ่งแล้วแหละ เราต้องหาปั๊มน้ำมันเติมก่อนนะจ๊ะน้ำมันจะห มอไซค์สองคันเขาขับนำเราไปละ ส่วนเขากับกะลาก็คือเลยทางที่จะเลี้ยวเข้าต้องไปอ้อมอีกฝั่งมา
เราไปแวะที่วัดพระธาตุผาเงาที่เชียงแสนเลยใช่ไหมเชียงแสนเราขับเข้าเชียงแสน
เขาไปผิดทางเขาเลยทางเข้าไป ไปเมื่อกี้มันมีสะพานใช่ไหมที่มึงเข้าก่อนอ่ะเขาข้ามสะพานไปเขาต้องไปเข้าอีกทางหนึ่งแล้วอ้อมกลับมา เราเลยไปถึงก่อนใช่
แล้วแบบนี้ก็ขอให้พี่จอบแบบขึ้นไปข้างบนสิมันจะเป็นแบบเจดีแบบ ให้ขึ้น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 ไปข้างบนเรื่อยๆได้
ที่นี่คือ วัดพระธาตุผาเงานะครับเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม มีการขุดพบพระประธาน หลวงพ่อผาเงานะครับก็เลยได้ชื่อว่าเป็นวัดพระธาตุผาเงา ที่นี่เนี่ยเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์นะครับที่สามารถมองเห็นแม่น้ำโขงแม่น้ำกกแล้วก็แม่น้ำคำ สามารถมองไปเห็น สาธารณรัฐประชาชนลาวได้ นั่นเอง นี่ครับเห็นไหม เห็นลาว
มาถึงวัดทั้งทีอะเนาะ เราก็เสี่ยงเซียมซีหน่อย แต่ที่เราไม่รู้ก็คือ ใบทำนายเซียมซีมันหมด
หลังออกจากวัดพระธาตุผาเงาแล้วก็มุ่งตรงไปที่ สามเหลี่ยมทองคำ แล้วก็หา ว่าแถวนั้นมีสถานที่ สวยๆ ที่อื่นอีกไหม
จีเจอแก๊ง ทัวริงรถเล็กด้วยเป็นแบบเขาก็ไปใช้รถธรรมดาเนี่ยแหละออกทริปกัน ถ่ายไม่ทันถือกล้องไม่ทันครับ อยู่ดีเขาก็ยกมือให้
วัดเจดีย์หลวง มันชื่อเดียวกับที่เชียงใหม่นะแต่ว่าเหมือนจะเป็นที่แรกโบราณเลยเมืองเชียงแสนเมืองล้านนาสมัยเก่าเลย
คุณพลอยต้องหลับตาแล้วก็ วนๆชี้ได้แน่นอน
เจดีย์นี้เป็นเจดีย์ที่เป็นเจดีย์ประธานที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเชียงแสนแล้ว ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 1834
เป็นเรื่องคำโอ้ช่วงนี้เหมือนแบบ ตั้งแต่โควิดมานี่ก็ล้างเลยแบบว่า คนไปคนก็ไปปะปายนะแต่แบบว่า พวกร้านค้าแถวนั้นมันแบบว่าเหมือนแบบปิดตัวลงกันไปเยอะแล้วแบบว่าตอนแรกพ่อจอบอกว่าให้ไปกินร้าน4 วันพ่อจอบอกอร่อยเว้ยจะกินแล้วนะลูกปุ๊บไปร้านปิดร้านเจ๊ง
ขอมาดูก่อนนะว่าระหว่างทางช่วงเนี้ยมีอะไรบ้าง สำรวจ
คือเราใกล้มากพอดีแค่6 โลเองอะเอ้ย19 โล
9 โลครึ่งชั่วโมง
แต่เนี่ย
มันไปทางนี้เหรอ
ไม่แต่เออมันไปทางนี้ก็ได้หรือจะย้อนกลับไปก็ได้ แต่ถ้าไปทางนี้ก็ได้จะได้ไปเจออย่างอื่นบ้าง
ทุกคนครับ หนีกันเถอะ ในเวลาหนีแล้วล่ะ
เย็นว่ะบรรยากาศแถวนั้นตอนมันฝนมันใกล้ๆตกแล้วนะมันแบบ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันก็เย็นอ่ะเย็นสบาย วิวสวยเห็น ไทยลาวพม่า ปวดขี้อะ
มันจะมีเหมือนช้างให้ลอดใช่ไหมแล้วก็มีค้องให้ลูบโปรดิวเซอร์เราก็แบบ
รูปละ รูปละ
โอ้ยอันนี้เป็นแบบไปหลายที่มาก จริงแล้วก็แบบบอกพี่พลอยพี่พลอยหิวข้าวอ่ะอย่างเงี้ยแต่ก็แบบโอเค ไปสามเหลี่ยม <laughs> ต่อถ่ายรูปนิดนึงแล้วก็พี่จ๊อบก็พาไปกินร้านพิซซ่าแถวนั้น
พิซซ่าพิซซ่า
หน้า
ทาบาสโก เอซอสทาบาสโก
ทำสติโอหยอดตาโคตรโง่เลย
กูทำแล้วได้อะไร อันนั้นเขาทำแล้วเขามีคนดู
อาจจะมีก็มีคนสนทนา
ทำอะไร
ทำตก
ทำอะไรทำตก
เขาทำตกอ่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะใน
ตรงไปทางนี้เลยใช่ไหม
ทางนี้เลยเดี๋ยวกูนำไป
ไปดอยสะโง้ใช่ไหมเราก็ขับยาวไปเลย ทีม support เนี่ยไปเช็คอินก่อน ตัวเราเนี่ยเราแวะไปผ่านทางมันจะมีแบบเหมือนเป็นทุ่งนาแล้วก็แวะถ่าย เก็บภาพสวยๆงามๆก่อนขึ้นดอยสะโง้
คือเราอ่ะ ก็นำมอไซค์สองคันนั้นมาก่อน เรากะว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะได้ไปถึงเร็วๆ สรุปคือ Google Map อ่ะมันพาเรามาผิดทาง แล้วเราก็หลงวนอยู่อย่างนั้นอ่ะ
เขาไม่ใช้แล้วหลังจากมันมีถนนลาดยางแล้ว
แต่ถ้าจากตรงนี้นี่ขึ้นไปไกลไหมคะลุง จากตรงนี้ขึ้นไปไกลไหมคะ ถ้าเกิดสมมติว่าหนูไม่ได้กลับรถไปทางเนี้ยไปทางเนี้ย
พูดถึงว่าที่จุดชมวิวเหรอ ประมาณกิโลกว่าละ
อ๋อ
ถ้าย้อนไปนั่นก็เป็น10 กิโล
อ๋อ งั้นก็เราขึ้นไปง่ายๆก่อนไหม <laughs> ได้ค่ะขอบคุณนะคะ ก็ ขณะนี้นะคะเราหลง <laughs> คือเมื่อกี้
ดู GPS นะคะ
มีคุณลุงอ่ะคุณลุงใจดีอ่ะเขา ถามเราว่าเอ้าจะไปไหนกันเราก็แบบ
ไปไหน
ไปฮักเฮาส์ค่ะหนูจะไปโฮมสเตย์ลุงเขาก็แบบว่างงๆนิดนึงว่าที่ไหนเขาก็เลยถามจะไปจุดชมวิวเหรอก็เลยบอกก่อนว่าจุดชมวิวค่ะเพราะว่ามันคงใกล้กันเนาะอะไรเงี้ย แล้วแบบว่าลุงเขาโอ๊ยทางเนี้ย GPS มันพามาหลงซึ่งก็คือเป็นไงทุกคนจะเชื่อลุงเพราะตอนเนี้ยติดหลุมแล้วหนึ่ง
อีเส้น ไปแม่สายไปแม่สายแสดงว่าต้องออกตรงข้างนั่นเลยดีวะ
อืมใช่นี่
นู่นภูเขา โห รอบตัวครับ
ก็ระหว่างที่เรากำลังจะขึ้นดอยสะโง้เราก็ขี่ออกไปแล้วก็มองหาร้านขายของชำสักหนึ่งร้าน
อัปเดตรอบที่3พี่พลอย
อัปเดตรอบที่3ตรงว่าแบบรู้ไหมว่าใครพาไปหลง กะลา เรียกชื่อเหรอเปล่ากะลาเนี่ยแหละพาไปหลง คือจริงๆมันต้องขึ้นตั้งแต่
จุดชมวิว
จุดชมวิว
สรุปแล้วอัปเดตรอบที่4เรามาถึงแล้ว
ใช่เราถึงแบบ เรียบร้อยสะอาดปลอดภัยแต่ว่าพี่จ๊อบพี่ไม้ไม่รู้นะก็
รอดูอีกทีนึงเนาะ
คือหายไปสัก น่า40 นาทีแล้วอะ แต่คิดว่าคงแบบกำลังมา
เออลงบนหมู่บ้านนั่นแหละไอ้เหี้ยลงไปปุ๊บหมู่บ้านมันก็แบบว่าไม่ได้คึกคักอะไรแต่เจอไอ้จุด mark ตามชีวิตเอ้า สรุปมันคืออะไรไม่รู้ใครไป mark เล่นๆไม่รู้
ก็กลายว่าเราได้ขี่รถวนไปสี่เหลี่ยม เนี่ยแปดแปดกลับเชียงแสนกลับไปที่เดิมกลับทางเดิมวนกลับมาใหม่
กูว่าแล้ว ว่าแล้ว ได้ลงเชียงแสนเนี่ย
พอขี่จากออกจากนั้นขึ้นดอยสะโง้ทางขึ้นนี่แบบไปถึงตอนแรกก็ทางเรียบๆปกติแหละ ไม่มีอะไรเป็นเนินทางดินธรรมดาสักพักหนึ่งอ่ะสักแป๊บหนึ่งมันเป็นแบบ เป็นทางปูนมั้ง ขึ้น สูงเลยชันเลย โอ้ชันไกลด้วยเกียร์หนึ่งยาวเลยนั้นอ่ะคือยาวจริงคือแบบลาก
ไปเลย เชียนหน่อยเอาลูกเอา นิดเดียว
โอ้ดอยสะโง้นี่ เอาจริงๆนะก็ ถ้าอันนี้ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรทางมันแบบว่าเป็นดินแดงนิดนึงอยู่นะแต่ถ้ามันยาวกว่านี้มันอาจจะโหลำบากกว่านี้นะ
ก็ทางก็แอบยากนะขี่ไปก็ลื่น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 ไปนั่นแหละ สุดท้ายก็ขึ้นไปจะถึงยอด ดอยสะโง้ได้ก็ทีมพวกเราก็ยืนรออยู่เราก็ขึ้นไป
เย้ ถึงแล้ว
วันนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรแบบบนนั้นมันเงียบมากเลย แต่อากาศดีนะอะไรเงี้ยบรรยากาศก็ดีแต่ว่าก็จะเหงาเหงาหน่อย
ไม้โคตรสวย
เอาแบบที่แบบถ่ายแล้วแบบ Honda ทักมาเลย
ทักมาว่าขอสปอนเซอร์
ลบออกเดี๋ยวนี้
ขอบอกว่า เลิกขี่อะน้อง
ลบออกเดี๋ยวนี้
ต้องให้กูส่งให้ลอย
รู้สึกได้ถึงว่าตัวเองแบบอันนี้แล้วอะ เหมือนมันเป็น มันใช่อะ มันเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยเหมือนตอนเมื่อก่อนที่ออกกองแล้วบอกว่าชอบอะมันเหนื่อยอะ มันหลับนอนมันนอนน้อยมันทรมานตัวเองอะแต่ทรมานตัวเองแล้วมีความสุขอะ นึกออกปะ แล้วเราก็อยากทำอีกอะแสดงว่าเรา กำลังเจอเศษเสี้ยวของตัวเอง อีกครั้งหนึ่งแล้วอะ
ไม้ไผ่มันแตกเองเลย
For you to see me. I'm breaking out of your